สวัสดีค่ะ เหมือนคล้ายๆเห็ดดำอะค่ะเนาะที่เขาพากันกินกันนะ แต่เราบ่กล้านี่ แต่ว่ามันเน่าหมดแล้ว อากาศเย็นเย็น นี่ ก็กลุ่มหนึงเบรอบราเลย ปาดออกหลายเนาะเห็ด ปาด อุ้ยดู เก็บให้ดูจ้ะปาด เป็นตาน่ากินเนาะ <laughs> ปาดมีแต่เห็ดที่กินบ่ได้เห็นเพื่อนดูออกเนาะแต่ว่ามันเน่าแล้วจ้ะนอน ชนชัย เห็ดจะเห็ด กินไม่ได้ ก็แล้วแต่คนจะกินหรอวะเนาะดูนี่ เต็มป่าเลยจะเห็นไหมดูดีๆเด้อ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นเน่าหมดอะค่ะฝนมันตกใส่ มันก็เลย ชุ่มน้ำมันก็เลยนั่นเนาะค่ะ ปลาเห็ดม่วงค่ะเห็ดม่วง เห็ดม่วงเด้อเห็ดม่วง เด้อเห็ดน้อยๆจ้ะ เห็ดน้อยๆกินบ่ได้จ้ะ พากันชมธรรมชาติจ้ะไม่มีเห็ดเนาะ อากาศเย็นๆ <laughs> มาเดินตาก นี่ก็เห็ดอะไรด้วยจ้ะ แม่เขาก็ยังงอกอยู่เลยเนาะเห็ดเหลืองจ้ะกินไม่ได้หรอกเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง พามาดูบรรยากาศ ยามหนาวของประเทศเยอรมนี Deutschland หนาวเดี๋ยวพาไปดูหิมะ พาไปดูหิมะนะจ๊ะ บ่อยากให้เขาตัดต้นไม้เลยจ้ะที่น้ำท่วม บ้านคนพังก็คือ เขาตัดต้นไม้หลาย ไม่มีต้นไม้มันดูดน้ำ นี่ก็คล้ายๆเฮ็ดน้ำมากเนาะค่ะ มันไม่มีต้นไม้ดูดน้ำมันก็เลยน้ำท่วม บนภูเขานี่ก็ น้ำก็ ทะลังทลายเด้อจ้ะเด้อนี่ก็ เห็ดแดง เนาะค่ะ เห็ดแดงถ่ายให้ดูเฉยๆเด้อมันกินไม่ได้ดอกนี่ แบบนี้มันเผ็ดเนาะคนเยอรมันเขาลองเคี่ยวดูเผ็ดคือพริกนี่จ้ะ กินไม่ได้นะคะ นี่จ้ะถ่ายให้ดูสวยๆจ้า จะพาไปดู หิมะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินบ่ค่อยดีเดี๋ยวจะล้ม <laughs> ต้นไม้สวยเนาะ โอ้ยเย็นแท้ๆเด้อ บ่มีเฮ็ดเด้อพามาชมบรรยากาศเอา เก็บความงาม เห็นไหม เขาตัดต้นไม้หมดเลยเขาเป็นเมืองไทยใช่แล้ว เห็นไหมหิมะร่วง เมื่อวานนี่ตอนคืน แถวบนอยู่ฝนมันตกกลางคืน รับตื่น นี่รอยเขาตัดต้นสนออกเนาะค่ะ แล้วก็นี่น้ำแข็ง เย็น น้ำแข็งเป็นหัวใจเธอ <laughs> สวยไหม เด่นไปแล้ว อากาศเย็นเด้อหาว่าไป นี่จ้ะ เขียงตัดไปทำเป็นเขียงเป็นดอกไม้ สวยเด้อ งาม หิมะ นี่ค่ะ บรรยากาศนู่นกับถนน ชมบรรยากาศต้นสนเด้อจ้ะเด้อบ่อยากให้เขาตัดเลยเนาะ เสียดายถ้าเขาตัดเนาะเนาะเขาก็ตัดโลนหมดมาก่อนปีที่แล้วยังไม่ร่วงเลย เห็นไหมเนี่ย เขาตัด นี่จ้ะเขาตัดเอาไปทำขาย ต้นมงต้นไม้ นี่ค่ะ หิมะ ก็ขาวประมาณเนี่ยแต่ทางมาขาวพ่นพอจอดรถบ่ได้ ว่ามีบ่อนจอดรถไทยก็เลยไม่ถ่ายก็มาถ่ายแค่ในป่าเนาะค่ะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศ นี่ค่ะต้นสน อยากให้เพื่อนๆคนที่อยู่เมืองไทยสัมผัสได้เนาะจ้ะ ค่ะบรรยากาศ ไปเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วจ้ะบ่ต่อดอกอีกบ่ไปต่อดอกมันเย็น มันเย็นโพด ทนบ่ไหวดอก ถ่ายให้ดูเฉยๆแล้วบรรยากาศเนาะค่ะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดู มาเอาถุงมาใส่กิ่งสนดาจ้ะแต่บ่ได้ถ่ายดอกจ้ะเอากิ่งสนไปประดับ ทำตกแต่งไอ้ ที่เทียนสี่เหลี่ยมนะจ้ะ โอ้อันนี้มันเห็ดอะไรอ๋อ เห็ดน้ำหมาก ก็ยังสวยอยู่เด้เนาะ ปลามดก็งามงามแก โอ้เห็ดอะไรแล้วนี่มาหลงฤดูมัน เนี่ยคล้ายๆเห็ดอิโนกิ ถ่ายให้ดูจ้ะถ่ายเลื่อยเปื่อยไป <laughs> นี่ค่ะ สวยดีเนาะเอานั่น อันนั้นปลาเท้าจ้ะ <laughs> ตาเท้า ชมบรรยากาศไปเดี๋ยวพาดู หิมะตรงนั้นอีกขาวมันหลาย ไม่ได้เห็นหิมะจ้ะหลายปีแล้วไม่เห็นหลายปานนี้ เนาะไม่ได้ทำไอ้ ชนีมันสักที หลายปีแหละ เห็นไหม เฮ็ดอะไรต่ออะไร หน่อยๆนิดๆ หิมะ <coughs> เย็นเย็นเกย โอ้เฮ็ดอะไรแล้วนี่นะ โอ้เฮ็ดอะไรแล้วนี่ ที่ไทยดูก่อนได้นี่ โอ้ ไม่รู้กันเฮ็ดอะไร ตั้งแต่มันออกตอนยามในหนาวเนาะ นี่ก็แม่น ถ่ายดูเฉยๆโอ้เฮ็ดอะไรไม่รู้หรอก ถ่ายดูเฉยๆถ่ายเลยเปื่อยโอ้โอ้ นั่นเท่าแล้วก็เป็นนี่แหละ นี่ ลุยป่าหิมะเลยงานนี่ โอ้เห็นบ่นี่ หิมะก็ตกประมาณนี้แหละจ้ะพอต้นสนเขาตัดออกเนาะจ้ะ ก็เลยได้ถ่ายให้ดูแค่นี้ละจ้า เย็นเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ามันก็สวยดีเนาะมันเริ่มละลายแล้วจ้ะ สวย นี่ค่ะสวยดี หิมะ <laughs> มันก็เหมือนเองอยู่ในตู้ช่องฟิตนั่นนะจ๊ะ เฮ็ด เฮ็ดอะไรตัวอะไรด้วย <laughs> อุประ เอาละคอยก็ได้เล่นไปทั่ว งาม เล่นไปทั่วแล้วค่ะเนาะโอเค คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปทีนี้เลยจะเด้อจะกลับบ้านแล้วจ้ะมันหนาวไปซื้อของ มาเที่ยวชมบรรยากาศยามหนาวจ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะถึงบ่มีเฮ็ด ให้ดูเก็บก็ พาชมธรรมชาติจ้าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ นี่ค่ะ เย็นๆหนาวๆด้วยกัน โอ้สุดยอดลาไปตรงหัวใจนี่ละจ้ะ โอเคสวัสดีจ้าบ๊ายบายวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ